สวัสดีครับ พบกับ ช่องครูดอนสอนOnline ครับเพื่อ การเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ อีกแล้วนะครับ วันนี้ ครูดอนมีวิธีการ สร้าง E-book นะครับสร้าง E-book ด้วย เว็บไซต์ Canva นะครับ เราออกแบบ E-book นะครับแล้วก็ นำมาเป็น นี่นะครับลักษณะนี้นะครับ เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมก็ทดลองออกแบบ นะครับเป็น E-book นี่หน้าปกนะครับ เรื่องหมูเรื่องของหมูนี่นะครับ เรื่องหมูหมูว่างั้นหรือว่างั้นก็ได้นะครับ เนี่ยเปิดเข้ามานะครับก็จะมีคำนำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหานะครับ เปิดต่อไป การบริโภคเนื้อหมูของคนไทยแบบนี้นะครับ ปกหลัง นี่นะครับก็ เป็นแค่การ สาธิตนะครับสาธิตการทำเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็ หลายท่านอาจจะ มีวิธีการทำ ที่ หลากหลายนะครับ มีเรื่องราวมี หนังสือดีๆนะครับที่เราอยากจะทำแล้วก็ เอาไว้ ให้นักเรียนได้เรียนได้อ่านนะครับ ในรูปแบบของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ E-book นะครับ วันนี้ ผมก็มีวิธีการทำโดยการออกแบบจาก Canva นะครับ จาก Canva แล้วก็ ทำเป็น E-book นะครับ วิธีการทำนะครับเราก็เข้ามาที่ Canva นะครับเว็บไซต์ Canva ที่ของเรานะครับ ในนี้นะครับใน เทมเพลตที่ มีให้นี่นะครับ ก็จะมีการออกแบบไวท์บอร์ด Presentation เพื่อการศึกษาวิดีโอเพื่อการศึกษา เอกสาร ขนาด A4 ใบงานอินโฟกราฟิก แผนการเรียน Presentation ตรงนี้ครับ ก็ค้นหาไป ปรากฏว่า ไม่เห็นคำว่า E-book นะครับ แล้วเราจะสร้างอย่างไรนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ ค้นหาคอนเทนต์นะครับ ของคุณหรือคอนเทนต์ของ Canva ลองดูซิว่า E-book มีหรือเปล่านะครับ เราก็เข้ามาแล้วก็ พิมพ์ว่า E-book ครับ E-book อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ Enter ค้นหาครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับก็จะเห็น E-book นะครับ E-book ก็จะมี เทมเพลตนะครับ หรือแม่แบบ ของ E-book เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับ เลือก แบบสวยๆ ให้ตรงตาม ความต้องการของเราเลยนะครับ ใช้ หน้าปกนะครับ ใช้เทมเพลตใช้แม่แบบแบบไหนก็ ใช้ได้เลยนะครับ ให้เข้ากับงานของเรานั่นเองนะครับ และเราก็สามารถที่จะ ปรับแก้ไขนะครับ แก้ไขได้ สมมติว่าเราถูกใจ เล่มไหนนะครับ เราก็ เอาไปใช้ได้เลย อย่างเช่น เอาตรงนี้ครับ ก็คลิกเข้ามาครับ คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับE-book นะครับ หน้าแรก เราจะตั้งชื่อไว้ก็ได้นะครับ เล่มหน้าปกนี่ครับ ตั้งชื่อไว้ตรงนี้นะครับ เราตั้งชื่องานของเราครับตรงนี้ครับเราก็ ชื่อนะครับว่า E-book เรื่องอะไรก็ ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราจะทำนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้นะครับ แก้ไขข้อความนะครับ เช่นตรงนี้ เราจะเอาเป็น สัตว์ โลก น่ารักแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราจะทำ E-book เกี่ยวกับ การเรียนรู้นะครับ เรื่องสัตว์นะครับ สัตว์โลกนะครับ เราก็ แก้ไขตรงนี้เลย ครับ ปรับสีเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะครับ สีถ้าไม่ชอบสีน้ำเงินอยาก ใช้สีอื่นนะครับ เราก็เลือกครับ เลือกได้เลย สีเขียวนะครับ ให้มันเป็น ไล่สีไล่ระดับกันไปแบบนี้ก็ได้นะครับสีเขียวไล่ระดับไปเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ก็ได้นะครับ ข้อความนะครับข้อความตรงนี้ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพื่อให้ เป็นใช้ภาษาอังกฤษนะครับ animal หรือเอา world world animal ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ข้อความตรงนี้เราจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ลบออกไปนะครับก็ได้ นี่นะครับหน้าแรกนะครับตรงนี้เราก็เปลี่ยน เป็นรูปสัตว์ ต่างๆนะครับ รูปสัตว์ต่างๆ ที่เป็นรูปภาพ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลบตัวนี้ออกก่อนครับ ลบเฉพาะรูป ก็เอา ช้างเข้ามา ช้าง เสือเข้ามา นี่นะครับ นก บิน แบบนี้ ก็ได้นะครับ เราก็ออกแบบนะครับออกแบบไปมีหน้า1หน้า2หน้า3เราก็แก้ไข เพิ่มเนื้อหาเข้าไป นะครับในแต่ละหน้า ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ สมมติว่า เราแก้ไขไปแล้วนะครับแก้ไข ทำ รูปแบบของ E-book นะครับ แล้วก็เอาใส่หน้า สุดท้ายเป็นสักหน่อยนะครับเป็น ปกหลังนะครับปกหลัง สมมติเอาตัวนี้มาเป็น ปกหลังนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่ม องค์ประกอบนี่แหละ สัตว์ป่านี่ครับ เอาสิงโต ยืนตรงนี้สักหน่อย นะครับ รูปอะไรล่ะ เป็นสัตว์สวยๆ นี่ สักหน่อย แล้วก็ลอง ลบ ภาพ ข้างหลังดูครับ ลบภาพฉากหลัง ลองดูซิว่าลบได้ไหม โอเคนะครับลบได้ เราก็สมมุตินะครับ ข้างในนี้ก็เป็น เนื้อหานะครับเนื้อหาหรือว่าก็เป็นเนื้อหาสำหรับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์โลกนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอาข้อมูลมาลงนะครับแล้วก็ปรับแต่งนะครับตกแต่ง อาจจะมีรูปภาพรูปสัตว์อะไรเข้ามาก็ได้นะครับในที่นี้ผมขออนุญาต ไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับเพียงแค่ จะ ทำปกหน้าปกหลัง ทำ ตามนี้นะครับให้มีจำนวนหน้า ในที่นี้เป็นตัวอย่างสัก5หน้านะครับตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราทำนะครับออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ครับ เราก็ จะต้อง ดาวน์โหลดไว้นะครับดาวน์โหลดไว้โดยมาที่แชร์ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เลือกนะครับ ให้เลือกเป็น PDF นะครับมาตรฐาน PDF ตรงนี้นะครับ มาตรฐาน PDF แล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับ ตรวจสอบดูก่อนนะครับดาวน์โหลดทุกหน้าเลยนะครับ5หน้าเลยนะครับ ดาวน์โหลดครับ ก็จะเป็น ไฟล์ PDF นะครับ ก็รอให้ดาวน์โหลดจน สมบูรณ์นะครับ ครบ 100% ก่อนนะครับ รอสักครู่ 5.2 5.4 ทั้งหมด 6.3 เมกะไบต์นะครับ 6.1 ได้แล้วครับนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ เป็นไฟล์ PDF โอเค เมื่อเสร็จแล้วครับ คราวนี้เราจะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการทำ E-book นะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วไปพิมพ์ค้นหาคำว่า AnyFlip นะครับ AnyFlip นะครับ AnyFlip นะครับ Enter เข้ามานะครับ เข้ามาในหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ AnyFlip Free Flip Book Mark นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ เข้ามาเจอหน้านี้ครับอันนี้เข้ามาตอนแรกนะครับเอาเข้ามาแรกๆนี่นะครับ AnyFlip นะครับเราก็ sign in ก่อนนะครับ เข้าไป sign in นะครับ คลิก sign in เราก็เข้า sign in ด้วย Google ก็ได้หรือ Facebook ก็ได้นะครับ เข้ามา Google ครับใช้บัญชีของเรานะครับนี่นะครับก็จะขึ้นนะครับเป็นบัญชีของเราตรงนี้นะครับ Google ของเรา จากนั้นครับ เราก็นี่นะครับคลิกอัปโหลดนี่นะครับ เราก็มา add new book นะครับ คลิกเข้ามา add new book เข้ามาเสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ e-book ของเราเนี่ยนะครับ สักครู่นะครับ สัตว์โลกน่ารักตั้งสัตว์โลกน่ารักครับก็ description สักนิดหน่อยนะครับ เราก็อาจจะอธิบายคร่าวๆนะครับ เรื่องราวของสัตว์โลกนานาชนิดหมดนะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็มา อัปโหลด your PDF ครับเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่สักครู่ มันจะอยู่ ตรงไหนครับ นี้ใช่ไหม เรื่องราวของ สัตว์โลกนะครับ เรื่องที่ตั้งชื่อไว้นะครับเรื่องอะไรที่เรา ผม ทำเป็น เรื่องแล้วก็จุดๆไว้เนี่ยนะครับ Open เข้ามาครับ แล้ว ก็จะ อัปโหลดเข้ามา เราก็รอ ครับ Converting ก็จะเป็น นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะเป็น E-book นะครับเปิดครับ เมาส์มา คลิกตรงนี้นะครับเปิดก็คลี่ออกไปนะครับ เปิดคลี่ออกไป นะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ เราก็ Save and Close ครับ ตรงนี้ กำลังเซฟนะครับนี่ก็เข้ามาแล้วครับ เป็นเรื่องแรกนะครับที่ทำนะครับเป็นเรื่องแรกที่ทำ ถ้ามีเรื่องที่2ที่3ก็จะเข้ามาในนี้เรื่อยๆนะครับ มีเรื่องแรกนะครับ เราไป ลอง ดูครับ นี่นะครับ สัตว์โลก น่ารัก สัตว์โลกน่ารักนะครับ นี่นะครับดูไปตรงนี้ รีวิวดูนะครับ สัตว์โลกน่ารักครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการนะครับ ทำ E-book นะครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยการใช้ Canva ในเว็บไซต์ Canva ในการทำนะครับ Canva ออกแบบ ทำ E-book ก็สวยงามนะครับ สวยงามน่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ช่องครูอุดรสอนOnline ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ